สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเลิกงานนะคะ วันนี้ก็เลิกงานแล้วนะคะ ก็เวลาเดิมค่ะ สองโมงสี่สิบห้าแล้วค่ะ ออกมา วันนี้มีเวลาได้พักผ่อนนิดนึงนะคะ พักตั้งสิบห้านาทีนะคะ ก่อนจะ ถึงเวลาเลิกงานนะคะ ก็เลยแบบไม่ได้รีบหน่อยนึง แล้วก็วันนี้ก็มีเด็กฝึกงานมาคนนึงค่ะ เมื่อเช้านางมาแต่เช้านะคะ เป็นผู้หญิงค่ะ แต่ว่า ไปบอกยังไม่รู้ค่ะ คือก็เลยไป ครูที่นี่คงคิดว่าเป็นแบบว่าเป็นผู้ดูแลเด็กค่ะ ก็เลยพาไปเดินเล่นด้วยนะคะ สักพักหนึ่งแกก็พามาส่งนะคะคุณครู บอกว่าเป็น เด็กฝึกงานของซีโวหรือว่าคำคนต่างๆค่ะ เออ ก็เลยเจอกันค่ะ แล้วพอเที่ยงปุ๊บเพื่อนเขาก็บอกว่าเขาก็คอยอยู่นะคะ แต่ว่าทำไมนางไม่โทรหาเพื่อนนะคะ ว่าเพื่อนเขาจะเป็นคน เป็นพี่เลี้ยงนะคะ เอ็มก็ยังไงก็ได้ฉันไม่ได้เดือดร้อน แต่ถ้ามีเด็กไปช่วยงานอย่างนี้มันก็สบายตรงที่ว่าคือเราก็ไม่เหนื่อยมากไงคะ เวลาจะทำอะไรอย่างนี้ค่ะต้นไม้แถวนี้นะคะ ดูสิคะใบไม้ร่วงเกลื่อนเลยนะคะ จากต้นไม้ที่สวยๆที่ยังถ่ายให้ดูใช่ไหมคะ ก็จะเป็นแต่ใบไม้กองแล้วนะคะตอนนี้เนี่ย โอ้ยต้นไม้ต้นต้นนี้ร่วงหมดแล้วนะคะ ก่อนหน้านั้นอย่างเหลืองสวยงามอร่ามตานะคะ วันนี้ เหมือนเด็กนักเรียนยังน้อยอยู่เลยนะคะ เด็กประถมมัธยมก็ยังน้อยเหมือนกันนะคะ นี่ก็ไม่รู้ทำไมนะคะ แต่ก็โอเคค่ะ ตรงนี้เขาทำเสร็จแล้วนะคะ เขาปลูกแค่นี้เขาก็เอารั้วที่เขาตั้งเป็นเรียกออกค่ะ อันนี้คือเขาทำเสร็จแล้วนะคะ ถึงบ้านนะคะก็ไปเปิดเอา หมกปลาที่อยู่ในตู้เย็นนะคะ ไปแช่ไว้ค่ะเอามาอุ่นกินนะคะ อันนี้ ห่อไปกินที่โรงเรียนนะคะ ยังกินแค่ชิ้นเดียวนะคะ เพราะว่ามี เอาฟักทองนึ่งไปกินที่โรงเรียนค่ะ ก็เลยไม่ได้กินลีสีปีละกาเยอะนะคะ กลับมาก็นี่แหละค่ะจะมากินหมกปลา ไม่ใช่ปลาซิวนะคะ ที่เขาเรียกเป็นปลามุ้ยกุ่นค่ะที่หมกไปวันนั้นละค่ะ อร่อยนะคะเพิ่งได้กินแล้วก็ ถ้าบ้านเราก็คงจะเป็นปลาซิวจริงๆแหละค่ะ คือรสสัมผัสคือเป็นปลาแท้ๆเลยนะคะ ยังมีแกงเขียวหวานนะคะ ยังอุ่นอยู่นะคะ กินข้าวเสร็จแล้วนะคะ ยังก็ออกมาตลาดกับแกมนั่นแหละค่ะ ก็มาเอาแตงไปก่อนนะคะพรุ่งนี้กินตำแตงตำแตง ตำแตงนี่แหละค่ะ พอมะละกอหมดแล้ว ต้องไปซื้อร้าน ร้านก่อนนะคะ ที่แตง ก็ไม่แพงนะคะ ไปชั่งกันดีกว่านะคะว่ากี่บาท เอาแตงมาชั่งน้ำหนักเราก็เลยมาดูค่ะเขามีอะไรเอ่ยอ้อเป็นสตรอเบอรี่เหรอคะเขาเขียนไว้เหมือนเป็นสตรอเบอรี่อบแห้งนะคะ อันนี้เป็น อะไรไม่รู้ อันนี้เป็นเชอร์รี่ ราสเบอร์รี่เป็นเหมือนบ๊วยนะคะ เออ คิดว่าน่าจะเป็นบ๊วยเหมือนบ้านเรานะคะ เป็นแอปเปิลนะคะ เออเว้ยดี อันนี้น่าจะ อืม ไม่ใช่ต้นบัวลูก้าก็แล้วกันค่ะ แต่ว่าคล้ายๆกันนะคะ เขาจัดใหม่ค่ะ อันนี้คืออะไรเอ่ย อ๋อ ไม่รู้ใครจะมาเอาขนมปังนะคะ แต่เขาจัดใหม่อยู่ ยังหาไม่เจอนะคะ ว่ามันอยู่ตรงไหน เปลี่ยนใหม่ทีนี้ก็เหมือนจะอันนี้นะคะ แล้ว <laughs> เอาแล้วอยู่ไหนคะ ยังหาไม่เจอค่ะ หาก่อนนะคะ ขนมปัง อุ้ยเจอแล้วค่ะ อยู่อีกด้านหนึ่ง เอามาอ้อมไว้สักไกลเชีย อืม ค่ะ เอาไปดีกว่านะคะ ตัวนี้ มันไม่มีอะไรลดราคาเลย ถ้าไม่ลดเราก็ไม่เอาสิคะ เราเอาที่เราเคยกินปกติ อุ๊ยอุ๊ยมาถึงมุมสลัดของห้างนี้นะคะ เพิ่งเคยเห็นนะคะ อุ๊ย น่าอร่อยทั้งนั้นเลยนะคะ นี่เป็นชีสนะคะ เฮ้ย ไข่ต้ม อุ๊ย น่าอร่อยทั้งนั้นเลย มีแตงโมด้วยนะคะ อันนี้เป็นธัญพืชค่ะ เจอแล้วค่ะ ซี่โครงหมูแน่เลยนะคะ ตัวนี้ อันนี้น่าจะเป็นกระดูกหมูนะคะ ก็ขายไม่แพงนะคะ แต่ทำไมแม่ค้าขายกันเองขายแพงๆคะ โอ้ย ไม่ถึงกิโลนะคะ ขนาดไม่ถึงกิโล เอ้ย แต่ก็แพงอยู่นะคะว่าอย่างงั้น แล้วก็ยังไม่ตัดให้เราด้วย เราต้องไปตัดเองนะคะ ไปดูอย่างอื่นดีกว่านะคะ ไปจนจะกลับแล้วนะคะ ต้องได้กลับมาดูมันฝรั่งค่ะ ก็ไม่รู้ว่าจะเอาแบบไหนอะค่ะ อยากให้ลูกที่มันลูกเล็กๆ ลูกไม่ต้องใหญ่มาก แต่ว่าไปอันนี้มันก็เชลนะคะ ดูลูกเล็กๆก่อนนะคะ โอ้ ลูกใหญ่ใหญ่ค่ะ นี่ไงคะที่มันมีอยู่เป็นลูกใหญ่ๆ อันนี้ก็ตั้งสองกิโลก็ไม่เอาค่ะ ไม่เอา เอากิโลเดียว แต่ดูก่อนนะคะ เลือกก่อนนะคะ